การจัดงานในวันนี้ก่อน
เรื่องอะไร ครับ ที่มีการจัดงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็เป็นการจัดแถลงข่าวที่ยืนยันว่าการแข่งขันโอลิมปิกนะฮะยืนยันจาก IOC ว่าที่โตเกียวนะครับในปี 2021 ว่ามีการจัดการแข่งขันแน่นอน ไม่มีการเลื่อนนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทยนะครับซึ่งประเทศไทยเราสามารถป้องกันเรื่องของโควิดได้ดีกว่าประเทศอื่นๆนะฮะซึ่งในเมื่อเราป้องกันได้เนี่ยโอกาสที่เราจะออกมาซ้อมเนี่ย ในกลางแจ้งก็ดีในหลายๆกีฬาหลายๆประเทศหลายๆประเภทที่ไม่สามารถซ้อมได้ในประเทศอื่นแต่ประเทศไทยเราสามารถซ้อมได้เพราะฉะนั้นโอกาสตรงนี้เนี่ยเรามีเวลามากกว่าความฟิตความพร้อมเรามากกว่าและโดยเฉพาะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเราก็ มีเตรียมเงินเบี้ยเลี้ยงไว้ตลอดไม่เคยมีการตัดซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมมั่นใจว่า นักกีฬาของเรา ที่จะไปแข่งขันที่โตเกียว 2021 นี้นะครับเราต้องได้รับเหรียญกลับมามากกว่า ที่ผ่านมาที่เราตั้งเกณฑ์ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกบุคคลทั่วไปหรือพาราลิมปิกโดยเฉพาะพาราลิมปิกเท่าที่ฟังทาง นายกสมาคมนะฮะท่านชุตินันท์บอกมาว่า น่าจะมีถึง 60 คนที่ผ่านเกมได้เข้าไป ในการแข่งขันซึ่งแน่นอนในแต่ละครั้งที่เรามีการแข่งขันโอลิมปิกกับพาราลิมปิกเนี่ย เราจะได้เหรียญพาราลิมปิกมารู้สึกจะมากกว่าบุคคลทั่วไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจและที่สำคัญที่สุด ในการถ่ายทอดสดเที่ยวนี้เนี่ย พาราลิมปิกเราได้มีการถ่ายทอดสดนะครับ ด้วยและก็ขอยืนยันว่าเราถ่ายทอดทุกชนิดกีฬาทุกประเภทนะครับไม่ว่า ประเทศไทยเราจะได้มีสิทธิ์แข่งหรือไม่มีสิทธิ์แข่งเราถ่ายทอด ทุกรายการครับผม
ทางด้านนี้นะคะความเชื่อมั่นของเราเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จากการที่เราได้มีการเตรียมการนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนนะครับว่าเราได้มีโอกาสที่จะฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพราะว่า สถานการณ์โควิด -19 ของเราเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากกว่าหลายๆประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสนะครับในการเตรียมการมากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมการเช่นเดียวกับเรานะครับสิ่งที่เราได้ให้คำสัญญานะครับก็คือเรื่องของการสนับสนุนนะครับเรื่องของการเก็บตัวฝึกซ้อมเรื่องของการให้บริการทางวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับซึ่งในเร็วๆนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาในเดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเปิดศูนย์แห่งใหม่ที่อยู่ที่หัวหมากเรานะครับซึ่งศูนย์ตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็ท่านรัฐมนตรีตั้งใจที่จะใช้เป็นศูนย์ที่จะเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬาโดยเฉพาะโอลิมปิกนะครับใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ให้มากที่สุดครับ
เป็นตัวแทนนักกีฬาสักหนึ่งท่านแล้วกันนะคะ
ครับ
พูดถึงการเตรียมความพร้อมที่จะไปแข่งขัน
ค่ะ ตอนนี้ก็ การเตรียมความพร้อมก็ ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ด้วยการสนับสนุนของการกีฬาแล้วก็ทางสมาคมค่ะ
ขอกำลังใจจาก แรง ผู้ชม ผู้เชียร์ของเราเนี่ย
อยากจะขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานักกีฬาทีมชาติไทยด้วยนะคะ
เอาทางไหนทางนี้
เอาความเตรียมความพร้อมเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับตัวเมย์เองก็ ฟิตซ้อมได้เป็นปกติค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่าเราก็พยายามที่จะศึกษา เพราะว่าการที่จะไปได้ในของกีฬาแบดมินตันนะคะก็อาจจะมีแข่งในช่วงต้นปีหน้าค่ะ แล้วก็รวมถึง เชื่อว่าหลาย ๆ กีฬาก็เตรียมความพร้อมเพื่อจะคว้าเหรียญกลับมาให้ประเทศไทยให้ได้ใน โตเกียว 2020+1 ค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องนักกีฬา